จะมีน้อง วัยน่ารักนะครับเขาจะมาเจาะ อะไรครับ สอบถามน้องก็ดูหน่อย เจาะสามที่เลยนะครับ น้องคนนี้ครับ เขาไม่กลัวเจ็บเลยครับ คนนี้ครับ ไม่รู้เขาอยากเจาะอะไรเยอะแยะขนาดนี้ครับสามที่เลยครับ <laughs> เขาจะมาเจาะอะไรนะ เจาะปากเนาะปากตำแหน่งนี้ครับ ผมเขาเจาะปากตำแหน่งนี้แล้วก็เจาะสนตะพายนะครับ แบบซ่อนนะครับ ข้างในนี้ครับ แล้วก็เจาะค้อนตำแหน่งนี้ครับ ตรงกลางนี่ครับ ตัวนี้เป็นห่วงนะครับ น้องก็ใส่เป็นห่วง ตัวนี้ก็จะเป็นห่วงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น เล็กๆกิ้วเล็กๆก้านโค้งนะครับไซส์แปดนะครับ เนี่ยครับ มาดูกันครับ ว่าน้องเขาจะไหวไหมสามที่ ครับ แต่คนนี้เขาไม่ธรรมดานะครับ บอกไว้ก่อนครับอ่ามาดูกันครับ จะไหวเขาจะเจาะได้กี่อัน สามอย่าง มาดูกันครับ น้องก็พร้อมแล้วนะครับ ตั้งใจมาทำอย่างดีเลยครับ ปากให้น้องก็ก่อนหน่อยนะครับ เจาะปากก่อนเลยนะครับ โอเค แบบเป็นห่วงนะครับ โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือปากนะครับ น้องก็เสร็จแล้วนะครับ นี่คือไซส์สิบนะครับ ปากเขา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้องเขาจะเจาะตำแหน่ง ค้อนต่อเลยนะครับ ข้างนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผมมาตำแหน่งค้อนต่อเลยครับ ข้างนี้ครับ โอเคครับ โอเค มาตำแหน่งค้อนต่อเลยนะครับในหน้านี้นึงครับผม ครับเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วนะครับตำแหน่งคอนน้องเขา เนี่ยครับ ก็ใส่เป็น ห่วงกลมเล็กๆครับบางๆครับ หนึ่งมิลนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามเลยครับเหลือสนตะพายต่อเลยนะครับ มาต่อสนตะพายนะครับ น้องเขา ไหวใช่ไหมครับ
ไหม
ไหวนะครับ สนตะพายต่อเลยนะครับ เลือดเลยครับ โอเคนะครับ
อ๋อไม่ร้องเฉย
อ่ะ โอเคครับ
จะจามอ่ะ
จามก่อนไหม
กันแล้ว
โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขันให้นิดเดียวนะครับ มันจะขันยากนิดนึงนะครับ สั้น เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับเจาะเสร็จแล้วครับแบบซ่อนดูข้างในนะครับเนี่ยครับนิดนึงนะครับเนี่ยครับจะอยู่ข้างในนะครับ แทบจะไม่เห็นเลยครับอันนี้คือแบบซ่อนนะครับ
ไหลแล้วน้ำตาลน่ะไหลแล้ว
อะไรแล้วนะครับโอเคน้องเขาชิวเลยครับสามอย่างนะครับอ่ะสัมภาษณ์น้องหน่อยสามอย่างนี้เป็นไงบ้าง
เจ็บคือเก่า
<laughs> โอเคครับแต่น้องเขาไหวนะครับสบายสบายนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับผมครับ
โอเค